สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับป้าแนนซี่อีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับป้าแนนซี่ และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ลุงแม็กมานั่งข้างๆป้าแนนซี่อีกแล้ว ก่อนอื่นผมขอแนะนำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ลุงแม็กลองแล้ว ดีมากครับ นั่นคือ ชากระจันยิ้มทำจากใบชาอัสสัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการผลิตแบบชาเขียว ไม่หมักไม่เกิดคาเฟอีน ขับล้างของเสียสะสมในร่างกาย ไม่มีคาเฟอีน ดื่มได้ทุกเวลา ไม่รบกวนการนอนหลับ ฟื้นฟูสมดุลร่างกาย เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย ชาสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม ผลิตจากใบชาอัสสัมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการชาเขียว คงคุณค่าธรรมชาติเต็มเปี่ยม ไม่มีคาเฟอีน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ด้วยคุณสมบัติช่วยขับของเสีย ล้างสารพิษในร่างกาย และฟื้นฟูสมดุลภายใน ช่วยให้รู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย และนอนหลับดีขึ้น วิธีชงดื่มง่ายมากครับ เพียงแช่ซองในน้ำร้อน สามารถดื่มแทนน้ำได้ตลอดวัน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ใส่ใจสุขภาพ เลือกชาสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มวันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่จะคุยกันวันนี้ เรื่องใกล้ตัวที่เราเห็นทุกวันครับ
ใช่เลยค่ะลุงแม็ก เรื่องที่ว่านั้นก็คือ ไข่นั่นเองค่ะ เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เจ้าไข่ฟองกลมๆเล็กๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีดีอะไรนักหนา ทำไมใครๆก็บอกว่า ไข่นี่แหละ คือสุดยอดอาหารบำรุงกายที่หาได้ง่าย แถมราคาก็สบายกระเป๋า วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันค่ะ
โอ้โหป้าแนนซี่เกริ่นมาน่าสนใจขนาดนี้ ลุงแม็กอดใจไม่ไหวแล้วครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มกันที่ประโยชน์เน้นๆของไข่กันก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ฟัง ไข่หนึ่งฟองใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้มีแค่โปรตีนนะครับ แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นถึง สิบสาม ชนิดเลยทีเดียว ทั้งวิตามิน A B บี สิบสอง D E ไอโอดีน โฟเลต โอเมก้า สาม คือสารอาหารครบครันจริงๆครับ โปรตีนในไข่จัดเป็นโปรตีนคุณภาพสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ที่องค์การอนามัยโลกถึงกับใช้โปรตีนไข่เป็นค่าเปรียบเทียบคุณภาพโปรตีนกับอาหารชนิดอื่นเลยนะครับ แถมให้พลังงานแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า แคลอรี่ต่อฟองเท่านั้นเองครับ
ฟังแล้วชื่นใจเลยนะคะลุงแม็ก เห็นไหมคะว่าไข่หนึ่งฟองจิ๋วๆเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณค่ามหาศาลจริงๆค่ะ และที่สำคัญสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากดูแลสมองและสายตา เจ้าไข่เนี่ยเขามีสารอาหารเด่นๆ อย่างโคลีนและลูทีนค่ะ โคลีนเนี่ยสำคัญมากกับการพัฒนาสมอง โดยเฉพาะในทารกตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์เลยนะคะ มันช่วยเสริมสร้างพื้นที่ความจำและการเรียนรู้ในสมอง ส่วนลูทีนกับซีแซนทีน ก็เหมือนเกราะป้องกันดวงตาของเราจากแสงแดดอันตราย และยังช่วยชะลอความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือต้อกระจกในวัยชราได้อีกด้วย ใครที่อยากสายตาดีไปนานๆ หรืออยากให้สมองสดใส อย่าลืมไข่นะคะ
พูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องน้ำหนักด้วยนะครับป้าแนนซี่ หลายคนสงสัยว่ากินไข่ต้มทุกวันจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงเหรอ ลุงแม็กบอกเลยว่าจริงครับ เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะไข่มีโปรตีนสูงไงครับ พอโปรตีนสูงมันก็ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดความอยากอาหารจุกจิก แล้วยังช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานดีตลอดวันด้วย มีงานวิจัยบอกว่าการกินไข่เป็นอาหารเช้าเนี่ยช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่า แถมยังช่วยลดดัชนีมวลกายและรอบเอวถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามลำดับในกลุ่มผู้ใหญ่ที่น้ำหนักเกินด้วยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง อิ่มนาน สารอาหารครบ แถมยังช่วยคุมน้ำหนัก แบบนี้ใครจะไม่อยากกินล่ะครับ
นั่นสิคะลุงแม็ก กินไข่แล้วอิ่มท้อง ไม่ต้องไปหาอะไรกินเพิ่มให้เสียสุขภาพอีกด้วยนะคะ แต่พูดถึงไข่ก็ต้องมีเรื่องคอเลสเตอรอลที่หลายคนกังวลใช่ไหมคะ บางคนถึงกับไม่กล้ากินไข่แดงเลย แต่เดี๋ยวป้าแนนซี่จะเล่าให้ฟังนะคะว่า ความกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลในไข่เนี่ย แท้จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปจากอดีตค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นในช่วงหลังๆ ชี้ให้เห็นว่าคอเลสเตอรอลในไข่ไม่ได้ส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเรามากอย่างที่คิด ที่น่าสนใจคือ ไข่มีทั้งคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล และสารเลซิติน ที่ช่วยจับคอเลสเตอรอลส่วนเกิน แล้วขับออกจากร่างกายได้ด้วยนะคะ จริงๆ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคอเลสเตอรอลในร่างกายเรา ตับเราสร้างเองได้ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูง กลับกลายเป็นน้ำตาล ไขมันอิ่มตัว และการไม่ออกกำลังกายเสียมากกว่า ดังนั้นสบายใจได้เลยค่ะคุณผู้ฟัง ว่าไข่ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่เป็นผู้ช่วยตัวจริงนะคะ
ฟังแล้วโล่งอกไปเลยนะครับป้าแนนซี่ ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยครับป้า แล้วเราควรกินไข่วันละกี่ฟองดีเลยครับสำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ คุณผู้ฟังสามารถกินไข่ได้วันละ หนึ่งถึงสาม ฟองเลยครับ ปริมาณนี้สามารถปรับได้ตามกิจกรรม หรือการออกกำลังกายของเราในแต่ละวันด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีโรคประจำตัว อย่างความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือเบาหวาน อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แพทย์จะแนะนำให้กินไข่แค่ สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ หรือบางครั้งอาจจะแนะนำให้เน้นกินแต่ไข่ขาวเท่านั้น เพื่อควบคุมคอเลสเตอรอลนะครับ เพราะไข่แดงแม้จะมีประโยชน์แต่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงกว่าไข่ขาวครับ
ถูกต้องเลยค่ะลุงแม็ก ไม่ว่าจะสุขภาพดีหรือไม่ดี การกินให้ถูกวิธีก็สำคัญที่สุดนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการปรุงไข่ก็คือการต้มหรือการอบค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันเยอะๆ ที่จะทำให้เราได้รับไขมันเกินจำเป็นนะคะ และที่สำคัญคือต้องปรุงให้ไข่สุกทั่วถึง เพื่อป้องกันเชื้อแบคทีเรียที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยค่ะ และอย่าลืมว่าถึงไข่จะมีประโยชน์แค่ไหน ก็ควรทานคู่กับอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ เช่นผักใบเขียว ถั่ว ข้าวโอ๊ต เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ไม่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะ เพราะสุขภาพที่ดี เริ่มต้นที่ความสมดุลค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยครับป้าแนนซี่ สรุปแล้วไข่ต้มเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์มหาศาลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสูง วิตามินแร่ธาตุครบครัน ช่วยบำรุงสมอง สายตา ลดน้ำหนัก และยังอิ่มนานด้วย แต่ก็ต้องกินให้ถูกวิธีและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะลุงแม็ก วันนี้คุณผู้ฟังคงได้เห็นแล้วนะคะว่า เจ้าไข่ฟองเล็กๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มีคุณค่ามากกว่าที่คิดเยอะเลย อยากสุขภาพดี กินไข่ทุกวัน กินไข่ทุกวัย กินอะไรใส่ไข่ด้วยนะคะ วลีเด็ดนี้จำไว้เลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยการกินไข่ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ลองเอาข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมปรึกษาคุณหมอ หรือนักโภชนาการควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดของคุณครับ
ถูกต้องค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวสุขภาพดีๆ แบบเป็นกันเองกับป้าแนนซี่และลุงแม็ก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องบน YouTube นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ
ใช่เลยครับป้าแนนซี่สำหรับวันนี้ลุงแม็กกับป้าแนนซี่ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ